สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูก้อยนะคะ จะมาสอนกิจกรรมเสริมประสบการณ์ หน่วยเรื่องผักนะคะ เด็กๆมาฟังคำคล้องจองจากคุณครูก้อยก่อนเลยนะคะ คำคล้องจอง ผักสดสะอาด ผักกาดขาวปลี ผักชีผักคะน้า แตงกวาถั่วฝักยาว กะเพราแมงลัก ลูกฟักลูกบวบ ยอดอวบน่ากิน มีวิตามิน บำรุงร่างกาย คราวนี้เด็กๆมาท่องตามคุณครูทีละหนึ่งวรรคนะคะ คำคล้องจอง ผักสดสะอาด ผักกาดขาวปลี ผักชีผักคะน้า แตงกวาถั่วฝักยาว กะเพราแมงลัก ลูกฟักลูกบวบ ยอดอวบน่ากิน มีวิตามิน บำรุงร่างกาย เก่งมากค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาดูดีคะว่า ประโยชน์ของผักมีอะไรบ้าง เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ข้อหนึ่งนะคะ เด็กๆรู้ไหมคืออะไรเอ่ย ประโยชน์ของการกินผักก็คือทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงค่ะ ช่วยในการสร้างภูมิคุ้มกันโรค ช่วงนี้มีสถานการณ์โรคโควิด ถ้าเด็กๆรับประทานผักมากๆนะคะ ร่างกายของเราก็จะสร้างภูมิคุ้มกันโรคนะคะ ทำให้เด็กๆเป็นยังไงคะ มีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ จะลดความเสี่ยงของการเป็นโรคได้เลยค่ะ ข้อที่สองค่ะ กินผักแล้ว ช่วยในการขับถ่ายทำให้เราถ่ายได้คล่องมากขึ้นค่ะ ข้อที่สามนะคะ กินผักช่วยในการบำรุงผิวพรรณทำให้ผิวของเราผ่องใสสวยงามนะคะเด็กๆ และข้อที่สี่ข้อสุดท้ายนะคะ กินผักบำรุงสายตาช่วยในการมองเห็นและทำให้ตาของเราสวยงามค่ะ เด็กๆมาช่วยคุณครูทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะ ว่ากินผักแล้ว ช่วยให้ประโยชน์อะไรกับร่างกายเราบ้าง ข้อที่หนึ่งค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆ ทำให้ร่างกายของเราแข็งแรง และก็ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันโรคค่ะ ข้อที่สองค่ะ ใช่ค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ช่วยในการขับถ่ายค่ะ ข้อที่สามค่ะ บำรุงผิวพรรณยอดเยี่ยมมากค่ะ ทำให้ผิวของเราสวยเปล่งปลั่งค่ะ และสุดท้ายข้อที่สี่คือ ถูกต้องค่ะเด็กๆ ช่วยในการมองเห็นบำรุงสายตาค่ะ และทำให้ตาของเราสวยงามค่ะ ยอดเยี่ยมมากค่ะ เด็กๆสามารถตอบคำถามของคุณครูได้ถูกต้องค่ะ ว่าประโยชน์ของผักมีอะไรได้บ้าง และวันนี้คุณครูจะขอฝากคำศัพท์ง่ายๆ หนึ่งคำค่ะ คือคำว่า ผัก ผออะกอผัก ยอดเยี่ยมค่ะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ ผออะกอผัก เก่งมากค่ะ ตบมือให้ตัวเองค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ คุณครูจะขอฝากให้เด็กๆ ดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองนะคะ ด้วยหมั่นล้างมือเป็นประจำบ่อยๆ ด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะเด็กๆ และเมื่อมีความจำเป็นที่เด็กๆต้องออกนอกบ้านนะคะ หรือไปในสถานที่แออัดให้เด็กๆทำอะไรคะ ใช่ค่ะ ใส่หน้ากากอนามัยนะคะ ด้วยความหวังดีจากคุณครูนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย